สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เจี๊ยบจะพามาดูนะคะ นาเจี๊ยบนะคะ อีกแปลงหนึ่งเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังถอดรวงนะจ๊ะ ยังไม่ได้พอเก็บเกี่ยวนะคะ ทุกคน เจี๊ยบก็มาสูบน้ำกับพ่อบ้านนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าน้ำจะพอแล้วนะคะ แต่เอาไปเอามาน้ำแห้งนะคะ ต้องมาสูบอีกรอบค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่ายังไม่พอเก็บเกี่ยวเนาะ กำลังถอดรวงค่ะทุกคน นาทุ่งนี้นะคะ ก็ไม่งามสู้นาทุ่งที่อยู่ติดบ้านนะคะ ตรงนั้นใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ รออีกวัน รออีกไม่นานนะคะ ก็จะเก็บเกี่ยวแล้ว แต่ทุ่งนี้กำลังถอดรวงนะคะ ปกตินาทุ่งนี้จะได้กว่าทุ่งนั้นนะคะ อีกแปลงนะคะ แต่ปีนี้ข้าวเจี๊ยบไม่ค่อยงามค่ะทุกคน เพราะว่าเจี๊ยบไม่ค่อยมีเวลามาดูค่ะ ก็ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูหมากข้าวของเรากันเลยนะคะ เป็นผลผลิตของเจี๊ยบค่ะ นาฝายกุดกะโส้ค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน ก็รวงไม่งามเหมือนทุ่งอีกอันค่ะ ตรงนี้จะหญ้าเยอะหน่อยค่ะ แต่ถามว่าเสมอกันเลยนะคะ ข้าวต้นเสมอกันค่ะ แต่ของพ่ออุ้ยนะคะ พ่ออุ้ยดิดแปลงถัดกันนะคะ งามค่ะทุกคน งามกว่าของเจี๊ยบเนาะปีนี้ เพราะว่าปกตินะแกจะไม่ค่อยเอาแบบว่ามีควายมาเลี้ยงเนาะ แต่ปีสองปีนั้นแกเลี้ยงควายค่ะ แกเลี้ยงควายแล้ว มันก็ทำให้ดินของเรานะคะ งามนะคะทุกคน เพราะว่ามูลของสัตว์นะคะ มันมีประโยชน์เนาะ ของวัวของควายนะคะ ทำให้ข้าวเรางาม เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีนะคะทุกคน เป็นปุ๋ยดี ปุ๋ยคอกนะคะ มาใส่ แต่ของเจี๊ยบ เจี๊ยบไม่ค่อยได้เอามาใส่หรอกค่ะ เพราะว่านาปีตรงนี้มันก็ทำไม่ได้ อันนี้นะคะทุกคน แฟนหว่านแบบกระหย่อมกระแหยมค่ะ มันไม่ค่อยออกเนาะ เพราะว่าหว่านเยอะแล้วน้ำมันเยอะนะคะ เป็นเดือนแล้วเราต้องสูบตลอด ตื่นเช้ามาก็น้ำเต็มเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะ มันเป็นนาติดหนองค่ะ ส่วนตรงนี้ไม่ติดหนองนะคะทุกคน ผลผลิตของเราปีนี้ประมาณนี้ค่ะ ข้าวห่างนิดนึง แต่ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ เพราะหญ้าไม่เยอะเท่าไหร่ แต่นี่เจี๊ยบทำช้ากว่าเพื่อนเลยค่ะ ก็จะเป็นข้าว แบบนี้ แมงวันเจาะ ไม่มีนกค่ะทุ่งนี้ไม่ค่อยมีนกนะคะ เหมือนนาอยู่บ้านนะคะ แต่รวงมันไม่ค่อยงามค่ะ ไม่ยาวเท่าที่ควรเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนให้ดูหมากข้าวนะคะ ข้าวเจี๊ยบค่ะอันนี้ หญ้าก็พ่อมาตัดตลอดนะคะ ทุกคนบางที่มันก็ล้มนะคะ แต่ล้มแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ล้มแบบนี้ถือว่าใช้ได้ นี่ค่ะหน้าติดหนองค่ะ หญ้า ไม่ให้ควาย นี่ประมาณนี้นะคะทุกคน ต้นมันก็จะเสมอกันเนาะเพราะเป็นข้าวนาปังนะคะ นี่นะคะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะข้าวนาปังของเจี๊ยบนะคะ ทุกคนคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาสูบน้ำกันค่ะ เรามาสูบน้ำใส่นาข้าวนะคะ ทุกคน เขาก็บางคนเขาก็เกี่ยวแล้วนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว เพราะว่าเขาทำก่อนเพื่อนเนาะนาเขาไม่มีน้ำแต่ของเจี๊ยบมันติดหนองค่ะทุกคนค่ะ แล้วทีนี้เวลาทำก็จะทำทีหลังเพื่อนนะคะ ทำทีหลังเพื่อนนะคะ ต้องสูบน้ำออกใช้เวลาสูบประมาณ 2-3 วันนะคะ ถึงจะแห้ง พอตรงที่เจี๊ยบชี้ให้ดูตรงจุดนั้นเนาะ เป็นเดือนก็ยังไม่แห้งค่ะทุกคนแต่ ปกตินะตอนทำแรกๆเจี๊ยบมาดำนะคะ กับแม่ มาดำถามว่างามไหมก็งาม แต่ว่า มันผลผลิตมันไม่เหมือนหว่านนะคะ มันเสียเวลาในการ มาดูแลเนาะเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยนะคะ แฟนก็ไม่มีเวลาพ่อกับแม่ก็ เราก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะไม่มีเวลามาสูบน้ำอะไรให้นะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ